ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เสียงไม่ออกลำโพงนะ ในมือถือระบบ Android นะ จะเป็น Android เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ก็ดูได้เหมือนกันหมดนะครับ วิธีการแรกเลยให้คุณไปดูนะ ในส่วนของบลูทูธนะครับ ในส่วนของบลูทูธว่าคุณเปิดไว้ไหมนะครับ คุณลองปิดดูนะครับ บางทีคุณไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อุปกรณ์บลูทูธอยู่นะครับ เสียงบางทีมันจะไม่ออกลำโพงนะ ให้คุณปิดบลูทูธก่อน แล้วก็ลองเล่นเสียงดูว่าเสียงออกลำโพงไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างดูที่รูหูฟังนะว่ามันมีอะไรไปคาอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีก็หาอะไรเคลียร์ๆหรือถ้าไม่มีนะมองดูว่าไม่มีก็ให้คุณลองเอาตัว Contact Cleaner นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มั่นใจว่าฉีดไปแล้วเครื่องจะไม่เป็นอะไรนะ คือมันก็ Contact Cleaner เขาก็ออกแบบมาเพื่อฉีดเข้าไป มันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่ให้ดีปิดเครื่องก่อนนะครับ อย่าทำแบบผมนะ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก สามนาที ห้านาทีค่อยเปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ลอง ลอง ลองดูว่าเสียงออกไหมลำโพงนะครับ บางทีมัน มันอาจจะพวกเศษฝุ่นเศษอะไรมันไปคาอุดลำโพงอยู่นะ ไปทำให้มันเหมือนกับเราเสียบแจ็คเข้าไปนะครับ แล้วก็มันค้างอยู่เสียงมันเลยไม่ออกนะ หรือถ้าคุณมีแจ็คคุณก็ลองเสียบเข้าไปในรูดู แล้วก็ถอดออกมาดูก็ได้ บางทีมันอะไรอาจจะไปคาอยู่นะครับ หรือวิธีการสุดท้ายท้ายสุดก็คือให้คุณรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เครื่องรีสตาร์ทปิดตัวเองแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูว่าเสียงออกลำโพงไหม แล้วก็บางทีอาจจะปัญหาเส้นผมบังภูเขานะว่าคุณอาจจะไปปิด volume อะไรไว้ไหม ให้คุณลองดูในส่วนของ volume ด้วยนะครับ ว่าคุณปิดไว้ไหม บางทีคุณอาจจะไปเผลอโดนเผลออะไรนะเลื่อนปิดไว้ หรือว่าถ้าเป็น YouTube บางทีบางรุ่นนะ หรือว่าบางเวอร์ชันอะไรมันบางทีมันอาจจะมีปุ่มปิดเสียงลำโพงอะไรคุณให้คุณลองไปดูนะว่าคุณไปปิดไว้ไหมนะครับ ถ้าในคอมอ่ะมันมีแน่ปิดเสียงลำโพงนั้นในมือถือผมไม่แน่ใจนะครับ ให้คุณลองดูว่าคุณไปปิดเสียงลำโพงที่ตัววิดีโอที่คุณเล่นจะเล่นไว้ไว้ไหม หรือว่าในส่วนของ volume ของตัวมือถือคุณไปปิดไว้ไว้หรือเปล่านะครับ ให้คุณลองดูนะครับ แล้วก็ถ้าทำตามวิธีที่ผมบอกอันนี้แค่เบื้องต้นนะ ถ้าไม่หายนะ อาจจะลำโพงเสียนะครับ ลำโพงเสียหรือว่ามันจะเป็นอะไรไปคาหูฟังอยู่นะ ไอ้รูหูฟังอะรูแจ็คนะ ทำให้เสียงมันไม่ออกมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าท้ายที่สุดนะ ส่งร้านดีกว่าให้ร้านเขาช่วยดูให้นะครับ กรณีลำโพงเสียก็เปลี่ยนลำโพงนะครับ หรือว่าอะไรที่มันไปคารูแจ็คอยู่ แล้วก็ มันเกินความสามารถเราจะเอาออกเองได้ก็เดี๋ยวร้านเขาจัดการเขาทำให้ได้นะครับ ครับยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ